อุ๊ย อุ๊ย ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ ทุกท่านเห็นประกายสีทองอะไรที่มันสะท้อนอยู่ในกล่อง สวัสดีทุกคนครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนคุ้นเสียงผมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมคือเจ้าของเสียงที่อยู่ในคลิปพักหลังๆของ Channel ไก่3นะครับ ซึ่งผมนั้นได้มีส่วนร่วมในการทำ Switch Panda เล็กน้อยในส่วนของแพ็กเกจนะครับ เราก็จะเปิดเลยแล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะพับแบบนี้ไหมไง <gasps> หรูมาก ถ้าใครซื้อกล่องใหญ่ไปก็จะได้เป็นแบบนี้เลย เอาไปตั้งสวยๆได้นะครับ ข้างในก็จะประกอบไปด้วย Art Toy Switch Panda ทั้งหมด 6 กล่องนะครับ Artwork กล่องมันเป็นยังไง นี่ไม่ได้พูดถึงของเล่นแล้วข้างใน งานทั้งหมดของ Switch Panda นั้นเป็นดีไซน์ของพี่สะอาดนะครับ ด้วยเสน่ห์ของ Blind Box มันคือการสุ่มนั่นเองครับ แล้ววันนี้เราก็เลยจะมาเปิดโชว์ให้ดูทุกกล่องเลยนะครับ ว่าแต่ละตัวมันจะเป็นยังไงบ้าง เอาแล้วนะ กล่องแรกนะ ไป ไป อุ้ย คือผมก็คิดอยู่นะว่าแบบถ้ามันแกะไปแล้วขาดมันก็ไม่สามารถถ่ายคลิปใหม่ได้เนอะอ๋อ โอ้แล้วฉีกแค่นี้ก็พอเหรอ โง่เลย โง่ นี่ ไปแล้วกล่องแรกกูเยิน สำหรับคนที่อยากจะเก็บกล่องแล้วก็อย่าทำตัวเหมือนผมนะครับ เรามาดูอันแรกกันเลย ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม นั่นก็คือ เอ้ย เห็นไปแล้ว เห็นไปแล้ว Secret อะไรวะ ซื้อหวยกูไม่ถูกงี้มั้งเนี่ย ทำไมอ่ะ กล่องแรกเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม แตกหนึ่ง ไม่ใช่แกะมาคนละตัวนะ ดวงทั้งชีวิตของผมนั้น Secret ตื่นเลยผม โอ้โห โอ้โห ซอมบี้ โอ้เท่มากเลยครับ เนี่ยเรามาดู detail กันดีกว่านะครับ นี่ก็คือเขียนไว้ว่าซอมบี้แพนด้านะ มีแถมการ์ดด้วยนะครับ เก็บไว้นะครับ บางคนถ้าอยากแกะอยากเซอร์ไพรส์ก็แบบหลบการ์ดไปก่อนก็ได้นะครับ แกะดูในซองเอาจะได้ตื่นเต้นนะครับ เราจะมาแกะออกให้ดูว่ามันถอดได้นะครับ ดังโป๊ะหัวออกไปวาง คอขาดเลย อะไรนี่ ความเจ๋งของมันเนี่ย มันอยู่ตรงที่คือมันสลับหัวได้นั่นเอง สวิตช์ก็คือสลับหัวถูกไหมมันมีหน้าด้วยนะทุกคน ถ้าเปิดมาเป็นตัว secret หมดเลยชีวิตผมเป็นไงครับ เป็นกล่องแบบนี้เหมือนว่ามันจะไม่ซ้ำนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยว ต้องลองแกะๆดู เฮ้ยแต่หมายความว่ามันมีแค่6กล่องนะผมมีตัวที่ผมชอบอยู่ มันคือตัวนี้กับตัวนี้ ผมชอบพวกอะไรไซไฟ มันมี7แบบใช่ไหม แล้วมันมี6กล่องใช่ไหม ตกลงกูเป็นคนโชคดีหรือโชคร้ายคอยดู เรามีบทเรียนนะครับทุกคน กูมีบทเรียนหรือเปล่าเนี่ยทำไมเหมือนกูแกะแม่เหมือนเดิม ดู แกะแค่นี้พอเข้าใจไหม ผมไม่ได้บอกคุณผู้ชมนะ ผมบอกตัวผมเองครับ ผมว่าผม <laughs> ขอสารภาพผมชอบตัวนี้ครับ ผมชอบตัวนี้ครับ แต่ผมคิดว่าดวงอย่างผมนั้นเปิดตัวที่2มาก็ต้องเป็นตัวสีทองแน่นอน ใช่ไหม ใช่ไหมขอร้อง ไม่รู้ พิงไว้ พิงไว้ แกะแบบใจร้าย เอามาดูพร้อมกันนะครับ อ๋อ Grizzly Panda ใช่ไหม มันชื่อ Grizzly หรือเปล่า นี่เรามาดู Grizzly Panda เอาแล้วล่ะ เอาแล้วล่ะ มึงชอบมาเลยหุ่นยนต์สีทองเนี่ย เอาแล้วล่ะ นะ เฮ้ย แต่ผมชอบตัวนี้นะ ผมว่ามันเป็นตัวที่มี detail เยอะ สังเกตว่าตัวอื่นเนี่ย มันจะเป็นแบบ เรียบๆหน่อยใช่ไหม ตัวนี้มันก็จะมีแบบขนอะดูดิ แล้วเขาทำดีมากเลย อ้าว นี่แล้วทุกคนนะครับ หัวมันเท่ากันหมดนะ คุณจะเอาหัวนี้มาใส่นี้ก็ได้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมแกะอันนี้ก่อนนะ นี่ เท่ว่ะ เฮ้ย ผมชอบตัวนี้แล้ว สลับหัวโชว์ซะหน่อย นี่ปุ๊บ ปุ๊บ แน่นปัก สลับมั่วได้หมดนะครับ สลับ สลับหมด สลับหมด สลับ สลับ นี่แน่น แน่น สลับวาง สลับกันไปเหอะทั้งวันเนี่ย เอาละ เอาละ ผมรีบแล้ว เนี่ยทุกคนแกะจากด้านนี้ครับ สวยขึ้นเรื่อยๆนะ มาดูกันนะ ดูพร้อมกัน โอ้ยเท่มากเลย มันคือไททันแพนด้า อ๋อ เอ้ย ผมลืมบอกไป detail เล็กๆ feel ว่าเป็นประโยคจากหนังนะครับ I see dead people ก็เป็นวรรคทองจากเรื่อง Sixth Sense นะครับ ส่วน Grizzly เนี่ย based on true story ก็จะเป็น feel เหมือน Castaway เป็น Panda of the Dead ก็ทั่วไปนะครับ ซอมบี้ของซอมบี้ เฮ้ย ผมจะเอาหุ่นยนต์นะ ไม่คือผมชอบทุกตัวนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีตัวที่ชอบที่สุดใช่ไหม Buy box buy box เท่ เอ้ย เท่มากเลยว่ะ ผมชอบไอเดียตรงนี้นะครับ แทนที่จะเป็นอาจจะเป็นแบบ หัวปกติก็ได้ หรือว่าเป็นผิวหนังอะไรมากขึ้น แต่เขาพอเล่นเป็นกะโหลกแล้วมันน่ารักมากเลยนะใส่ ชอบจริงอยากได้สุดละ ฉีกนิดนึงนะครับ อุ๊ย อุ๊ย ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ ทุกท่านเห็นประกายสีทองอะไรที่มันสะท้อนอยู่ในกล่องไหมครับ หรือเปล่าครับ ทุกท่านเห็นประกาย สีทองที่มันสะท้อนอยู่ในซองหรือเปล่าครับ ทุกคนครับหุ่นยนต์ Great Power come with great responsibility นะครับ เป็นวรรคทองจากหนังเรื่อง Spider-Man ซึ่ง เกี่ยวกันไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไงทำไม เท่อะทำไมอะใส่อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ เท่สุดๆ ดูสีทุกคน อันนี้ที่ผมอยากได้ที่สุดคือมันสีมันเท่มาก เห็นไหม มันเป็นสีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ copper นี่ copper ไม้ไผ่ รู้จักปะโดเรมอนทองแดงเนี่ยเท่มากเลยอะ แล้วมันเงาเงาเห็นปะ โอ้โห อะไร อะไร เรายังมีตัวลุ้น เพราะผมเป็นคนชอบหนังไซไฟมาก การที่ชอบหุ่นยนต์มันก็คือไซไฟ แต่ว่าอวกาศ นั้นก็คาดหวัง โอ้โห ทุกคน ทุกคนหัวนี้โคตรเท่เฮ้ยมันเพลินกว่าที่ผมคิดเยอะมากเลยว่ะเท่สุดๆ ก็ทุกคนก็เห็นกันอยู่ว่ามันเท่แค่ไหนก็จะให้มาอธิบายอะไรกันมากมายนะครับ คุณจะสลับหัวอะไรก็ได้นะครับ ทุกคน คุณจะเอาหัวนี้ไปใส่หัวนี้ คุณจะเอาหัวนั้นมาใส่หัวนั้น แล้วคุณจะเอาหัวนี้ใส่หัวนี้หัวนี้ตั้งได้หมดเท่มากนะครับ คุณฟังผมนะครับ มันมีหนึ่งแบบในนี้ มันมีหนึ่งแบบในนี้คุณจะไม่ได้มันไปนะครับ ซื้อเถอะครับ ขอร้องไม่เท่โคตร เท่จนคุณต้องระเบิดโลก อู้อู้อู้มามามา เราลุ้นอะไรอยู่วะ ลืมแล้ว อ๋อ เราจะลุ้นตัวนี้ด้วย เราใครลุ้น เฮ้ย คุณเห็นสะท้อนขาวๆปะ คุณเห็นปะมัน คุณไม่เห็นหรอก อวกาศมาแล้ว เฮ้ย คือ ใครที่อยู่บ้านตอนนี้แล้วก็ลังเล เห็นอยู่ใน Facebook หรืออะไรเงี้ย แล้วก็ เฮ้ย ซื้อดีไหมวะ ซื้อดีไหม ขอร้อง ขอร้อง ไปซื้อ โคตรเท่ ดู ขออะไร น้อง น้องขออะไรพี่ อ๋อ หัว อุ้ย ผมรู้สึกว่าสีตัวนี้ลงตัว แล้วคือหน้าตาตัวอื่นมันจะอาจจะดูไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าตัวนี้ ตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่าพิเศษที่สุดก็คือมันเป็นตัวละครที่หน้าตามีอารมณ์ที่สุด คือมันมีตาขาวตาดำ หน้าตาแบบ เฮ้ย เบื่อจริง อวกาศ ผมเนี่ย ไม่อยากจะขึ้นมาเลย เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันจะเป็นแบบ เนี่ย ตัวนี้ก็หลับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบตาขาวผีตายไปแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นผีตายไปแล้ว ตัวนี้มีตาจุดนิดหน่อยให้ดูน่ารักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม่มีตาเลย ตัวนี้มันมีอารมณ์นะครับ ผม ส่วนตัวผมก็ชอบตัวนี้ กับ ตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นหุ่นยนต์สุดเท่นั่นเองนะครับ ตัวนี้มัน เนี่ยเห็นไหม มันแบบ โอ้ย เบื่อ เบื่อ เบื่อจังเลย เบื่อ To Infinity and Beyond ก็คือวรรคทองจากเรื่อง Toy Story นะครับ จากตัวละคร Buzz Lightyear นั่นเอง นั่นคือ Space Panda นั่นเอง โอ้ย พอวางกันเยอะๆ แล้วมันคืออะไรกันน่ะ มันคือความเท่เหรอครับ ขอบคุณพี่พีทมาก ก็ถ้าใครอยากได้นะครับ สามารถไปติดต่อซื้อได้ที่เพจไก่3นี่ก็ แล้วก็ร้านค้าชั้นนำ ผมไม่รู้ว่าลงที่ไหนแล้วบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาเปิดกล่องสุดท้าย มันก็หายตื่นเต้นแล้วเนาะ ได้ตัวที่อยากได้ไปแล้ว อ่ะ เรามาดูราคาตัวอะไรวะ อ๋อ ขาดตัวหลัก เฮ้ย ตัวนี้ก็อยากได้ ตัวนี้เป็นตัวหลัก อ้าวซึ่งคือกูเปิดมาหมดแล้วกูไม่ได้ตัวพระเอกเหรอ หมายความว่าอะไร แต่จริงๆสวยทุกตัวนะครับ ทุกคนควรจะไปเปิดกันให้ได้นะครับ ได้ตัวเดียวแล้วมันเหมือนไม่ได้ตัวเดียวนึกออกปะน่ารักตะมุตะมิมากเลยนะครับ แล้วทั้งน่ารักทั้งเท่ทั้งมาดูอันสุดท้ายกันนะครับ เรามาเดากันดีกว่าไหม พูดไม่อยู่เลยผมเนี่ย มาดูกัน 1 2 3ไม่เห็นอ่ะ 1 2 3 10 10 10 10 10 10 10 10 10 Blind Box Panda นะครับ Switch Panda ดูก็คือ จบสิ้นไปแล้วนะครับ กับการเปิด รีวิวกันนิดนึง ก็เป็นตัวคลาสสิกของ Switch Panda เป็นตัวเอกของเราเลยนะครับ ลืมดูการ์ด ผมก็รีบนะครับ นี่เท่มากเลย กอนด้าโอ้ไม่ใช่กอนด้ากอนด้าอีกตัวการ์ดอนกอนด้าอีกตัวหนึ่งชื่อกอนด้านะครับการ์ดอนเรามาตั้งยังไงให้มันเท่ๆดีนะ นี่เป็น artwork จากพี่สะอาดนะครับนี่วาดมา ใครชอบพี่สะอาดเนี่ย ก็ไปซื้อเลยเดี๋ยวนี้นะครับ ซื้อหนังสือไม่พอซื้อของเล่นด้วยดิเฮ้ย ก็ถ้าใครอยากจะมี moment สนุกสนานแบบนี้ ขอร้องนะครับ ขอร้องไปแกะกันให้มัน คุณเคยเปิดกาชาปองมาแล้วแบบ โอ้ยเซ็ง แต่อันนี้ผมบอกเลยว่าเท่ทุกแบบ เปิดมายังไงก็เฮ้ยโอ้โหเปิดมายังไงก็เฮ้ยโคตรเท่กูก็เวอร์เหมือนกันนะเนี่ย ชอบมากนะครับ ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วแหละ Switch ชวิง Switch ผมจะสรุปสั้นๆแบบมีสติอยู่แล้วกันนะครับ ว่าใครเป็นแฟนการ์ตูนพี่สะอาด อันนี้หนึ่งนะครับ ใครเป็นแฟนการ์ตูนพี่สะอาดควรมีอย่างมากนะครับ 2นะครับ ใครชอบอาร์ตทอยควรมีอย่างมาก 3 ใครชอบสุ่มสนุกมาก กล่องสุ่ม blind box 4 ก็ไปซื้อเถอะครับ เท่ขนาดนี้นะครับ ก็ดูครับ